เบ็ดเบ็ดมาเป็นซ้ายเบ็ด
สวัสดีครับอยู่กับผมออกกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะมาคิดอะไรแผลงๆกันนะครับผมเราจะมาสู้กับวิเตอร์นะครับ <laughs> โอ้โห
โอ้วิเตอร์วันนี้ วันนี้ชื่อวิเตอร์
ยัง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 ไม่สู้เว้ยโอเค เราจะเริ่มกันเลยนะครับผม
หนูหนูมีหัว
วางหัว พีมีหัว บีมีหัว เราขอต่อนี้มาหน่อยนะครับผม เอาละ
ขอให้ไปอยู่ห่างๆมันไปก่อน
ไม่ต้องอยู่ห่างๆหรอกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ไม่เอาระเบิดตุ้ม
เดี๋ยวขอ ทุบหัวตรงนี้ก่อน
อยู่ตรงนี้แบบ
นี่เพื่อเพื่อเวลาการต่อสู้กับวิเทอร์ใช่ไหม ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเกราะมันไม่เต็มยศ เออ โอเค
ใช่แล้ว
นี่ต้องวางให้ถูกๆเลย อึ๊บอุ้ย อุ้ย อุ้ย
วางเตียงนอนไว้แป๊บ
อุ้ย
แต่ตอนมืดก็มา
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยเอาเด้อเดี๋ยวอยู่อยู่ห่างไว้เดี๋ยวมัน
เออ
จะระเบิดใส่อยู่ห่างไว้อยู่ห่างไว้
เออ เออเอออยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านสีน้ำเงิน
เดี๋ยวมันระเบิด โอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้มัน มันมาแล้วนะช่วย ช่วยข้าหน่อย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ ยิงยิงกันโนเซย ว่าทำไมเราวิ่งไม่ได้ ออเดอร์โอ้เราลืมเตรียมอาหารเลยเดี๋ยวหลอดอาหารหมด
ไอ้ที่มันของใครอะลูก
โอ้ลลลลลลล
การอันนี้เหลือเหรอ
ครับเครื่องเก่าโอ้ยโอ้แล้วแหลกแหลกมาก มาช่วยข้าแล้ว เลือดเลือดจะหมดแล้วเลือดเลือดจะหมดแล้วทำไมของออเดอร์ไม่แหลกวะ ฮะ ทำไมของเดอร์ไม่แหลก
อ้าวอ้าว
เออเออเออเจ็บเออ
อือแป๊บอือแป๊บตายแล้ว
โอ้ โอ้อยู่ดีมีรูอยู่ดีมีรูดูรูมีนะดูรูมีนะดูลามีนู
ดูลามีดูดูลามาลาอู้เยเย
ดูรู ยิงให้โดนเลยยิงให้โดนเหรอยิงไม่โดน เรายิงไม่โดนอ๋อยืดด้วยโอ้แรงมากตอนนี้ขอโทษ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 
อ้าว หลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บ
โอ้ยแรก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 
จะตายแล้ว
ว่าแล้วเรากดชิปอยู่นี่เอง มันถึงไอ้นี่
โอ้
โอ้
อ้าวเออ
เออออเดอร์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 มาเก็บของมาเก็บของ ไปเก็บของไปเก็บของ ไปเก็บของ โอ้ยชิต
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เหลือแค่ทาง
รีบฆ่ามันอืม โอ้ยแหลกเหลือเกิน
โอ้ ยิงมายันนี่เลย
นี่นี่
เราไม่มีธนูแล้วธนูพัง
โอ้ยลูกขนอนเหลือสี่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 อันออเดอร์ช่วยด้วย
ลูกธนูเหลือสองอัน
อืมตายแล้วนี่ เอาดิ โอ้โอ้
เฮ้ยไก่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ช่วยด้วย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย สองหนึ่ง โอ้โหเลือด เลือดรถนี่แบบสุดยอดมากโอ้ เฮือ โอ้ยของหนูของของของหนู ของหายเลย เอาเด้อของของอยู่ไหนเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวของแล้วเดี๋ยวของแล้ว
เดี๋ยวธนูหนูอ่ะ
หาไม่รู้
อืม
เดี๋ยวของเดี๋ยวของเดี๋ยวของ โอ้ยของแล้วของแล้วของแล้ว โอ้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  โอ้ตายแน่เลย no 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 อ้า โชคดีโชคดีที่ของตกอยู่ใกล้อ่ะโหนี่เราไม่น่าโอ้โอ้โอ้เฉียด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 
หา
โฮโฮลี่คี ไปละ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 
หาอะไรอุด หนูกำลังหาอะไรอุดไว้อยู่
ฮะโอ้โหออเดอร์นี่รีบเอาตัวรอดคนเดียวเลย
ใช่ เป็นว่าเดี๋ยวว่าจะถาม
อ้าเต็มเต็มตัวเลย
โอ้โห นี่ของใครนี่หนักตึ้ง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 
โอ้ชิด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  อย่าอย่าอย่าพังรองเท้าหนูพี่ปีเตอร์โอ้โหนี่เลือดก็ ยังไม่ไปถึงไหนเลย แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอชุดเกาะขอตัวใส่ชุดชุดเกาะขอตัวตัวใส่ชุด
เข้าไปช่วยไหม เอมมี่หนู
เอาไม่ช่วยก็บ้าดิ สะดวกหาอีกโอ้
หนูหนูก็หายนะ
ตายแล้วตายแล้วตายอื้อหืออื้อหือ อะแอะ แอะ เออเอ้ยนี่ไงธนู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 อะไรอยู่นี่ธนูอยู่นี่เริ่มเรียบร้อยได้แล้วธนู
ทำไมคุณจะไปช่วย
อืม
โอ้ย
อืมอ้า อ้า
หนีแป๊บวิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งวิ่งสี่ สี่คูณร้อยดิ สี่คูณร้อยดิ อุ้ยหลบหลบหลบอยู่บ้านนี่แหละ
อืม อืม
อุ้ยเราขอใช้ ชุดก่อนตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้เต็มเต็มเล
หนีหนีขอเข้าบ้านด้วย
ย เข้ามาเข้ามา
แลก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 
เร็วเร็ว อ๋อโทษที
หิวแป๊บกินไก่แป๊บ
เอ้ามีไก่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เออก็เตรียมมาพร้อมเลยมีแล้วก็มีเนื้อแกะอยู่สองอัน
โอ้ยเราขอด้วยดิเรา
อ่ะเอาไปอันนึงให้ เอาไป
ใจมาก โอ้โหโอ้โห
อ้าว
โอ้
what the fuck
วิ่งหนี
what
มันมันเห็นได้ไงวะเนี่ย เออเอาเด้อ
ไม่เชื่อ
โอ้ชิบแล้วชิบแล้วชิบแล้ว
เดี๋ยวของอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ข้างในนะปลอดภัยแน่ฮึ
แต่ว่า
จะช่วยเพื่อนไงเหรอ
แต่ว่าหนูดิไม่ปลอดภัย
เราจะปลอดภัย
เห็นของแล้ว
ออเดอร์เรามาช่วยแล้ว อุ้ยแหลกจังเว้ย
โอ้ย
นี่เอาดิเอาดิเอาดิ จะมันจะมวยจะอะไรก็มา
เออขอเข้าบ้านก่อนเดิม
โอ้โอ้โอ้ แหลกเลยแหลกแหลก
เข้าบ้านเข้า
อืมเรียบร้อยเอาเด้อ
เออ
เอาเด้อมันจะตายแล้วหรือเปล่าวะ โอ๊ยช่วยข้าหน่อย
จะเก็บของ
นี่ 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 เฮ้ยเออกูติดบั๊กกูติดบั๊ก มันมองมาที่เรา มันไม่จะขอหวยเรา อย่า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 เราไม่ให้ อืมไปไกลเลยไปไปไกลจากบ้านเราเลยอือหือคลิปนานนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวน้ำอยู่ไหน
หก หกนาทีกว่าแล้วอ้า
บอกแล้วการสู้กับวิเทอร์แบบ
โอ้โหโอ้โหใครมันปล่อย
ตอนนี้มันไม่ได้
Wither Skeleton มาออเดอร์มึงปล่อยเหรอ เฮ้ยใครใครปล่อย Wither Skeleton มาแล้วอ้าช่วยด้วย
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
อย่าไปช่วย
วิ่งหนีแล้วอ้า ช่วยด้วย ช่วยกูนิดเดียว
อ้าว
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เออตายเลย
ตายเลย
ของมันอยู่ไหน
แหลกด้วยอ่ะ
โอ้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  frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตกเลย เกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว
จะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยอืมไอ้นี่ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันโหดอ๋อโอ้โหโอ้โหปล่อยแบบรัวๆเลย ขอของหนูเอาเดินจะเก็บของเราไปเลย
ของหนู
ของเราวะแหละ
เออ
โอ้ตเออ
บายบายบายแหละ ไม่ได้แหละ
ฮะ
โอ้แหลกมากเลย
ออกแล้วเหรอ
ออกแล้วแหลกมาก
ออก
แหลกโคตร
เข้าไป ออกเข้าไป โอ้ เดี๋ยวนะขอขอเอาขออนุญาตออกออกออกเข้าใหม่ โอเคกลับมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้แหลกมากๆเลย ก็ของก็แหลกเลยอันนี้เป็นคลิปที่นานที่สุดที่ที่เราเคยเล่นเลยเนี่ย อ๋อตามไงจริงๆเลยนะเข้าไปกูก็ตาย โอ้โห
พี่กัส
ปล่อย
ทำโลกกว้างให้หน่อย
ไปด้วย อ๋อโอเคขอจบคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้สรุปอันนี้ fail โอเคบ๊ายบาย